อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวสวยนำกันสิบเอ็ดโมงเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ข้าวสวย
กินข้าวเที่ยงเด้อ
เช้าบ่ได้กินกินเที่ยงโดดติ
ลูกหลานเด้อกินข้าวเที่ยง ทำงานอย่างหนักอีกมื้อนี้ก็
สบายดีสวัสดีพี่น้อง มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อว่าจุโขจูคนไทยลาว อเมริกา ทั่วโลก มากินข้าวนำกันแซ่บๆพี่น้อง เพิ่นปิ้งไส้กรอกอันนี้กินมาม่า กับข้าว อยากจังได๋ก็กินจังซั่นนะพี่น้องบ่ได้เกี่ยวกัน <laughs> ผู้ใดผักบกมาลวกใส่ ผักบกก็มี
อืมฮ้อนพ่อแม่พี่น้อง
มาม่าเกาหลี มาม่าญี่ปุ่นที่อันนี้ เนาะ หรือมาม่าเกาหลีโพด กินเส้นพี่น้อง กินกับข้าว ข้อยอยากกินข้าวกับมาม่า เอาตัวนี้มาชักขับรถแต่ฉัน
อืม
เชียวเร็วไปฉัน
ก็จ่อยวะ
อืม ตัวเมียเราอะ
อืม ฮ้อน
เอาเจียวจุ
มีเหรอ ตำถั่วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตำบักถั่วกินกับไส้อั่ว
ระยะนี้จะมีแต่อัวอัวอัวอืมบักถั่วบักถั่วแล้ววะ เพราะว่าบักถั่วหลาย พอได้กินนะ กินข้าวก็มีมาม่า ถูกเท่าไรจ้ะวะ
ก็มาอยู่ศูนย์ <laughs>
บ๊ายบาย ซื้อห่อหนึ่งมากินกับเขา หาคนในสองห่อ ข่อยร้าน ท้อง กอง ข่อย หาไอ้ไก่ไอ้ไก่ไม่ได้กินหรอกเนาะมันหน่อย ລູກຫຼານໃຫຍ່ເປັນແສບເປັນສາວ ເຖົ້າຊາເຮົາລະ ຂ້າบ่กบบ่เขียดบ่ได้อันนั้นดอก เลี้ยงแต่แปดแปดเดือน แปดเดือนนั่นนะบักกบ อยู่นำแต่แปดเดือนจนฮอดห้าปี
มื้อนี้อากาศดีหน่อยเนาะ
ลม
อืม ลมที่เย็น
แดดก็แดดลม
วันนี้บดบดบดเอา
เดินไปบักฮะ
อืม
กินได้ไหม เรียนได้ดีกินมาม่าแค่กับข้าว โอ้แล้วซื้อมามามาตื่นเพื่อน
อืม
แล้วมันเป็นแฉะมาซื้อปลาไปเพื่อนเนาะ ตื่นฉลดดอก
ตั้งหน้าเลย
มันมาถอกสลดดอก กินแต่บักถั่วคูขาวนี่ ถั่วกำลังเป็น พอได้กิน บ่ได้ทำในข้าว กินลูกเดียว บ่ได้ปลูกหลายปลูกน้อยเดียว จะเฮ็ดหยังอยู่เรือนนี่สิบเอ็ดโมงมากินข้าวเช้า เบ็ดกินข้าวเนาะ
อืม เหลือสามสิบนาที
อืม เบ็ดเที่ยง กรอบกรอบถั่วนะอันนี้บ่แม่นแป้งนะไข่
หืม
แป้งมันจะไข่อะ
บ่
บ่แม่นแป้งนะ
เบิดบ่ใบมัน
เปิดพวกเดินเมียเราออกไปว่ะ ไปถ่ายมันหลุดว่ะ
ครับ
เอาเนี่ย
มันเงินหัว
ไปถ่ายกระดาษติ จังหวัดเป็นดอกเพิ่นว่ะ
เจ็ดแปดหกเจ็ดสิบคนนะ ก็รถยังไง รถดำ อืมอืม
กะปิ แม่นบ่
จัก กะปิบ่
กะปิ
ยังฮัดเนาะกะปิหัว กุ้งหัวหอยเนาะเขา
หอยหน่อย
ใส่เนาะอืม อืม
เขาบอกแต่ว่าต้องเอามากิน กะปิมันหัดนะ เอาหัวมันหัดนะ เนี่ยนั่นไปเหตุการณ์นี่บ่
บ่ อยู่เพื่อนเอาลูกเอาหลานเขาเขาจ้างเขาจ้างแพงเห็นผัวเมียเทคแคร์กันซอยกันโอเคอยู่
อืมอิ่ม
บ่พาวท้ายหรอกจอดแม่งซื่อ
นะ
บ่พาวท้ายหรอก
ไปน่ะ
ท้ายรถเนี่ยได้น้ำมันรถบ่พาวท้ายมันทำงานเสร็จมาบ่ติดต่อไปนั่นแหละประหยัดไว้ซื้ออยู่ซื้อกินขึ้นอยากเฮ็ดซื้อใส่ซีนมาเฮ็ดซื้ออัวเมียน
แต่จริงมันได้อัดปกเดียวมันจะหนาขาว
อืม
ปวดไปจัง
อืมเฮ็ดได้เฮ็ดจางกว่านี้ถ้าว่า
อืม
เฮ็ดเค็มเฮ็ดเค็มบ่แซ่บ
ใส่หน่อยก่อนจะหน่อยก่อนชิมชิมเอาแซ่บแล้วเฮ็ดเอาเองใส่อั่วแซ่บแซ่บเขาขายสี่อันสิบสองดอลลาร์
อืม
เออสิบแปดดอลสิบแปดดอลก็ได้สี่อันนั่นน่ะแพงได้เถอะเอ้ยดูเขาซื้ออันละสิบแปดดอลเดี๋ยวนี้มันก็กว่าละสิบแปด อันนี้ให้คอจัดมันไม่ให้คอยาวหรอก เขาบอกเขาให้จัง บ่ต้องมัด เขาเห็นนะ บ่ต้องมัด พูดว่า
เฮ้ยสิเอามาตัดเอา
หัน หันใส่
นะ
<laughs> หยัดหยัดไปแล้วหันใส่
มันคักอยู่บ่
ขักอยู่เลยอย่างเคยเคยเด้
เป็นเขาตากได้หรอ ติดกันมันก็แห้ง
ตาเขาก็ ยองเอาเขาบ่ได้พื้นยาย
มัดเอาแล้วมันดี
เอาเห็นเขาเฮ็ด บางอย่างใส่อวบปิดปับปิดปับ บัดเวลาไปตากมันแห้งแล้วมันก็ติดมันก็บ่วิดคืนนะใส่ มันแห้งนะ มันเสียเวลา ผักแว่นก็เก็บขึ้นมากินกับบน หยอด หยอดมันก็หมกอยู่คืออยู่บ้านเฮานั่นน่ะ มาเก็บแกงหน่อไม้มาบ้าน
ก็คือตามเดี๋ยวเนาะ
กินก็บ่เบิด
อืม
เก็บเอาแต่หยอดแต่หยอดมากิน ไปร้านอยู่เมืองไทยก็จะไปเก็บตะไบมันบ่เอาหยอด
อันใด
ผักแว่นน่ะ
มันมีหลายที่
นี่เขาเอาตัดเอาตะไบไปทั้งเทิง
อ่ะ
อืม
โอ้ย
อืม เป็นนั่นนั่น วันนี้เสร็จอีหยังก่อน อืม
ออกซีเมนต์ ทาผลิต
บักเด่นเขาติดต่อ แซ่บเลยพี่น้อง มันเปลือกหนาดีเนาะ อืม ได้น้อยเดียว เอาเมื่อกี้ก็ตำถั่วอยู่
อืม <coughs> นี่อะไร รถมันคือบ่เมากระเปาะกระป๋อง
เขาก็คือกันเนี่ยบ่มีเขา
บ่มีแพรวเข้า <laughs> ปลาเป็นหันเลย
ที่ขาดเนาะเขา
อืม
เบาเดืองบ้านนี่เป็นหน่วยมุ่นบาน นะ
อืม มันนี่สิหวานก็บ่จักนะมันยังอันนั้นอยู่ มันบ่ทันสุกคัก
หน่วยมุ่นสิแบบบานปอกปอกปอก อันนี้สมหวาน ในบ่หลาย นวลหลาย แต่แซ่บแซ่บไปอีกแบบหนึ่ง ตำสมตำมะฮุงบางอย่างเนี่ย ไปมักมันบ่มันบ่เปื่อยเนาะ
อืม
กินบะม่วงก่อนพี่น้อง
อืมอิ่ม
อืม กินนักตัวนะ หน่อยจะมากินกินต่อ กินสมนะกินบาน สารพัดกิน โอเคพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องให้โชคให้มานเด้อพี่น้องเด้อ เฮงๆปังๆ